สวัสดีพี่น้องค่ะ มามาสิพาตำอันนี้ ส้มตำ ส้มตำปลาแซลมอน ปลามันเหลือ กินมาท่านเบิดอยู่ อันนี้ว่าสิเฮ็ดอัน มันอันบวชมันกิน คิดอยากกินของหวาน บ่ค่อยเห็นข่อยกินของหวานดอกพี่น้อง ข่อยบ่ค่อยมักของหวานปานใดโดนๆข่อยจังสิกินเที่ยนึง ใส่ละสาก ลืมเปิด ผงชูรส บ่ได้ใส่หยังหลายดอกขั้นตอนแรกนะเพราะว่าปลาแดกข่อยมันปรุงแล้วเรียบร้อย ใส่แต่บักพริกกับผงนัว เข้มข้นน้ำปลาแดกเฮ็ดเองมื้อนั้นล่ะพี่น้องที่ถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะจ้ะ ใส่บักขามเปียกใส่ผงชูรสใส่รสดีน้อยนึง คือปรุงแบบเข้มข้นแล้วนะยังพอตำเฮา คือตำใส่ครับไปก่อนแล้วจังชิมที่หลังคันบ่พอหยังจังเติมเอาจังซี่นะพี่น้อง ปรุงแบบ สำเร็จเลยแบบง่ายๆนะคะ น้ำตาลก็บ่ต้องใส่เพราะว่าตอนเขาต้มเขาใส่น้ำตาลไปแล้วนะ มื้ออื่นไปฝึกงานแล้ว ฝึกงานอยู่โรงดอกไม้โรงเพาะดอกไม้ โรงอันโรงดอกไม้ที่ข่อยไปซื้อต้นดอกพริกนั่นแหละพี่น้องเออมื้ออื่นนี่ข่อยเริ่มงาน ใส่เส้นก่อนเดี๋ยวต้องใส่เนื้อปลาทีหลัง กินข้าวผัดที่มันเหลือจากเมื่อคืนค่ะ แล้วก็ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับหมี่ลวก เคยมีอารมณ์ซังผัวบ่พี่น้อง ข้อยเป็นอยู่ตอนนี้ ยามเฮาเว้าบ่ค่อยอยากจะฟังเฮาดอก กินสแต็กแดกห่าเมิดมื้อเมิดเว็นกินคุมื้อ บัดพอตอนนี้มาสิเป็นเป็นจั่งใดฮากสิตายตัวบัดนี้ ฮากเมิดมื้อ เมื่อยพี่น้องเว้ายากยากเว้า เว้านำเด็กน้อยก็ยังบ่ยากส่ำนี้ คุยตกลงกับเราแล้วคันเซาคันเซากินรอบนี้นะให้หยุดกินแค่วันเสาร์วันศุกร์กับวันเสาร์พอ ถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็คือต่างคนต่างอยู่ข้อยเขียนใบใบสัญญาไว้แล้ว ข้อยเขียนใบเลิกแล้วใบใบหย่านะพี่น้องข้อยเขียนข้อยเซ็นไว้แล้ว คนประเภทนี้อันคน คนประเทศนี้นะพี่น้องถ้าเกิดเฮาสิหย่าก่อนเฮาต้องเสียสองร้อยยูโร ข้อยยอมเสียสองร้อยยูโรคันเราบ่เซากินเหล้า ให้เรากินแต่เฉพาะวันหยุดบ่ให้เรากินทุกมื้อนะคะพี่น้องผู้ใดมีผัวขี้เหล้าก็สิเข้าใจข้อยเด้อพี่น้อง ก่อนข้อยสิกลับมานี่ข้อยคุยกับเลาแล้วถ้าเธอเฮ็ดบ่ได้นี่คือว่า ฉันยื่นใบสัญญาใบเลิกเลย เพราะว่าเขียนไว้แล้วแต่ว่าบ่บอกเราบ่ได้บอกว่าเขียนไว้แล้ว บ่ได้เอาให้เราเบิ่งซ้ำ แค่เว้าซื่อๆน่ะ บอกเราซื่อๆแต่ว่าข้อยเฮ็ดไว้แล้วข้อยบ่ให้เราเห็นดอก มันว่าแม่นข้อยเฮ็ดบ่จริงเพราะทุกครั้งข้อยเว้าหลายรอบหลายเทื่อแล้วพี่น้องแต่ว่าข้อยหันบ่เฮ็ดจักเทื่อข้อยก็ดีแต่เว้าน่ะนะ ดีแต่เว้าย้อนหยังก็ย้อนฮักเขานั่นดิอือ ฮักเขาห่วงเขา บัดเขาอันเว้าบ่เป็นคำเว้าสัญญาบ่เป็นคำสัญญา ก็ต่างคนต่างอยู่ละบัดที่นี่พี่น้อง บ่ไหวแล้วข้อยเมื่อย อยู่กับคนกินเหล้าหลายมัน ประสาทตัว กินเมามาแล้วก็กวนตีนได้บางทีก็ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคันว่ามันอันนั้นอีหลีข้อยก็บ่เว้าสู่หมู่เจ้าฟังพี่น้องข้อยบ่มีหยังปิดบังหมู่เจ้าดอก ให้ว่ามันแน่ใจเนาะ คือรอบนี้รอบสุดท้ายที่ข่อยจะให้โอกาสเล่าน่ะนะพี่น้อง อืม ถ้าเกิดเราเฮ็ดได้ก็ได้อยู่นำกัน เราเฮ็ดบ่ได้ก็ต่างคนต่างอยู่ เพราะว่าค่าบ้านข้อยก็จ่ายเองแล้ว บ้านหลังนี้ก็เป็นชื่อของข่อย บ่อยากให้เรามายุ่ง ยามมีปัญหาหยังมานี่เฮาได้ เฮาได้บอกเราได้ว่าบ้านฉันเธอไปไสก็ไปโลด เมื่อยแล้ว บางครั้งนี่เห็นแก่ตัวแฮงจ้ะ กินเหล้าหลายเห็นแก่ตัวแฮงบางทีน่ะ ย่านแต่บ่มีเงินสิไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์พี่น้อง เห็นแก่ตัวคัก เขียนส่งไปแล้วประมาณหกเดือน ใบหย่ามันสิส่งกลับ มันสิส่งมาให้ มาให้ทางผู้ชาย คือสิยื่นใบหย่าแบบว่าบ่ให้เรารู้ตัวเลยนะพี่น้อง คือบอกหลายรอบแล้วคัน คันบ่ฟังบ่รู้เรื่องแล้วมึงก็สิได้ มึงก็สิได้เจอเซอร์ไพรส์อย่างหนักๆ เซอร์ไพรส์แบบว่าเอาให้มันช็อกไปเลยอ่ะ เขาทำดีมาที่สุดแล้วอ่ะ ทำ มีคำสิเว้าพี่น้องเอ้ยอีหลีค่ะ แต่ขนาดหมู่เราคนฟินแท้ๆนะหมู่เรายังบอกว่าคันข่อยเลิกไปบ่มีผู้ใดเอาแล้วดอก กินเหล้าหลายปานนี้จนคนฟินต้องเอื่อมละอาคือกัน นี่พี่น้อง ตำปลาแซลมอนค่ะ มาเด้อแซ่บๆ โอ้ย ขออภัยหลายๆมื้อนี้มาจ่มสู่พี่น้องฟัง <laughs> ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสิว่าเฮาจังใดก็ตาม มันคือเหตุผลของเฮาเองบ่มีผู้ใดมารู้ดีเท่าตัวเฮานะคะ พี่น้องนะ สู้ๆเด้อค่ะเด้อทุกๆคนเลยคอยนำไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวเด้อกินข้าว มาต่อค่ะ มันเหลือหลายนาทีก็เลยมาต่อ เพิ่นคิดว่าข่อยสิอยู่บ่ได้ เพิ่นคิดว่าข่อยสิเฮ็ดบ่ได้คนเดียว ข่อยบ่เคยโชว์ความฉลาดให้เลาเห็น สูนให้เจ้าของ เรื่องหยัง สูนให้เจ้าของเรื่องอัน เวลาเก็บเงินน่ะ เก็บเงินได้เป็นร้อยๆยามผัวบ่มียาสูบ ก็โจกออกมาซื้อให้เขา ยามวันเสาร์อาทิตย์หมู่มาบ้าน ผัวบ่มีดื่ม โจกออกมาซื้อให้เขาอืม เพราะความสงสารผัว ต่อไปนี่สิบ่มีคำนั้นแล้ว ตัวไผตัวมัน อันนี้นอนนี่บ่แม่นหยังเด้กินบ่ได้แล้วสิตาย ฮอดเวลาหักหมดมื้อ จ่มซุมหมู่เจ้านี่แหละพี่น้องบ่มีผู้ใดให้ข้อยจ่มจ่มใส่หมู่เจ้า <laughs> บ่เคยเห็นกันแต่ก็ ปานได้ฮู้จักกันมาโดนแล้วเนาะมีหยังก็เว้าสู่กันฟังน่ะนะ บ่ได้อยากอายเด้ข้อยเกิดอิหยังขึ้นมานี่บ่ได้อยากอาย เว้าสู่หมู่เจ้าฟัง ความจริง เป็นสิ่งที่ไม่ตาย บ่มีอายดอกข้อย เลิกกับผัวทะเลาะกับผัวก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ไม่ชอบ เดี๋ยวกันเด้อ แต่สั่งคือหยังยามเมามา ว่าให้ข้อย มึงได้วีซ่าถาวรแล้วตัวมึงถึงได้อยากเลิกกับกูว่าซั่นเว้าให้เฮาแหมเออ คำเว้าของมันนี่หือหือบ่ได้เบิ่งสภาพเจ้าของเลยว่าเป็นจั่งใดแบบใดญ้อนอิหยังเขาถึงอยากเลิก บ่ได้คิดถึงความผิดความบกพร่องของตัวเองเลยน่ะพี่น้องอืม ให้เบิ่งแบบคร่าวๆใบยาข่อย มีเงินสองร้อยข่อยสิไปหยอดเลย ส่งไปอันส่งสถานีตำรวจมันสิมีบอก อ่ากล่องเอาให้เฮาใส่ โอ้ยแดดก็ได้ <laughs> น่ะมาทางนี้แฮงคัก โอ้มันอยู่ข้างหน้าเนาะห่าเอ้ย อย่ามันเถอะเนาะ เลาบ่ทันรู้ดอก แต่ว่าอั่นข้อยเว้ากับเลาแล้วว่าข้อยสิเลิก ข้อยสิเขียนใบหย่า ตอนเพิ่นเมาเดะเพิ่นบอกว่าไปสถานีตำรวจเลยไปเอาใบหย่ามาเขียนเพิ่นว่าซั้นข้อยไปอีหลี เออข้อยเอามาอีหลี ข้อยบ่ได้เป็นคนไปเอาดอกหมู่ข้อยเอามาให้ เลามีรถเนาะเลาขับไปคราวเดียวว่าแต่บอกเลาเลาดีดีหมู่ข้อยก็ได้คนฟิน อืม เพราะเลาก็เข้าใจ เลาเห็นน่ะ ว่าผัวกินผัวข้อยกินเหล้าหลายส่ำใดอะนะเลารู้เลาเห็นอะนะพี่น้องอืม เพิ่นก็เลยบ่ได้ว่าเราที่เราตัดสินใจที่จะเลือก หย่าจากเขาอะนะ หายไปสามคืนสี่มื้อ ข้อยบ่โทรหาจักนิดเลย บ่ส่งฮอดข้อความ ปกตินี่ข้อยจะโทรหาแล้ว ส่งข้อความหาแล้วประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงข้อยสิโทรหาแล้วส่งข้อความถามอยู่ไสเฮ็ดหยัง เออ แต่อันนี้สามคืนสี่มื้อข้อยบ่ส่งข้อยบ่โทรข้อยบ่หยังเลย มีแต่เลาโทรมา โทรมาข้อยก็บ่เว้าบ่ค่อยเว้าปานใด ก็ถามว่าเป็นหยังทางเป็นหยังเป็นจั่งใดแหน่ทางพู้นโทรมาถามเราจั่งซี้ สำบายใจดีที่สุดเลยอยู่คนเดียวข้อยว่าซั้น เออก็บ่มีคำสิเว้าเดะอึ้งบ่มีคำเว้า เพราะว่าปกตินี่สองชั่วโมงห่างกันนี่ข้อยจะโทรหาแล้วอันนี้อึ้ง สองมื้อก็แล้วสามมื้อก็แล้วเอ้าเป็นหยังเมียกูคือบ่โทรเมียกูคือบ่ส่งข้อความเริ่มคิดแล้วอืม กลับมาเมื่อวาน ข้อยไปตลาดกลับมา เห็นแต่นอนเบิ่งโทรทัศน์ มึงกลับมาหยังข้อยว่าซี้ อืม คิดฮอดเมียพะนะว่า ทำตัวแบบนี้มึงคิดว่ากูสิคิดฮอดมึงบ่ คือตัดเลยแบบว่า เย็นชาไปเลยอะข้อยอะ อืม คือเลาเฮ็ดกับข้อยก่อนน่ะพี่น้องมันมีอยู่หนึ่งเหตุผลที่ข้อยเครียดแรงหลายแต่ข้อยบ่ทันเว้าสู่ฟังเดี๋ยวข้อยสิมาเว้าสู่ฟังเด้อ กินข้าวกันนะเรานั่งคุยกัน ถ้าเบิ่งอาทิตย์นี้ ว่าเลาเซาจากอาการแห้งแล้วเลาจะตื่นขึ้นมาเลาจะกินอีกบ่ เพราะสัญญาข้อยแล้ววันธรรมดาห้ามกิน กินได้คือคืนวันศุกร์กับวันเสาร์ ถ้าเฮ็ดได้เราอยู่ด้วยกัน ถ้าเฮ็ดบ่ได้ต่างคนต่างอยู่ข้อยวาจั่งซี้เลย อืม บ่ไหวพี่น้องบ่ไหวอีหลีค่ะ อืมเวลาเบิดไปก่อนสวัสดีค่ะ